นี้แหละนะครับของวันที่สิบเอ็ด นะครับเออทำไมนะครับไปหานะครับรู้ว่าหลานหายนะครับแต่ไม่เข้าไปถามพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องเขายืนกันมันก็นั่งสุมหัวกันอยู่ที่บ้านแม่น้องชมพู่ นะครับทั้งหมดเลยนะครับทั้งผู้ใหญ่ทั้งตำรวจนะครับเขาอยู่กันนั่นหมดเลยนะครับเออนะครับทำไมนะไม่ไม่นะครับ <coughs> ไปถามเขาสักหน่อยนะครับอย่างน้อยก็เป็นญาติกันนะครับ เห็นไหมล่ะ นะครับหายไปทั้งวันเนี่ยก็ไม่มีความห่วงใยเลยนะครับเนาะ นะครับลุงมงคลก็แปลกจริงๆนะครับ คนที่มีนะครับโครงหน้าลักษณะจำเลยส่วนมากนะเท่าที่ผมสังเกตดูจะเป็นคนนะครับดุร้ายนะครับใจถึงนะครับคนพวกนี้นะมันจะกระทำอะไรมันก็ทำได้โดยไม่ต้องกังวลลังเลนะครับใช่นะครับนะไอ้คนที่มีตุ่มแบบนี้นี่นะเวลากัดคอก็กอดนะครับนะอย่างเงี้ยนี่กัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีตุ่มขึ้นมานะครับตุ่มแบบนี่นะแข็งแข็งเวลาเขาเคี้ยวอะไรเนี่ย เออนะครับมันมันเป็นอย่างนั้นนะครับไอ้ดังมันคือหน่วยนะครับ เค เอฟ เนี่ยกดปลอมตัวมาครับนะครับว่าอ่าอ่าอีนะครับเดี๋ยวจ่ายเด้อนะครับอ่า อ่าลีโอใหญ่นะครับไข่เท่าแขนนะครับผมมาลงกดไลค์เกือบหมดแล้วนะครับแต่วันที่ สามทุ่มก็ไม่ได้เม้นครับนะครับขอบคุณมากนะครับลีโอใหญ่ นะครับเออ เจริญวิทย์ล้างหลักฐานที่ติดตัวนะครับอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วค่อยไปนะครับเออไม่รู้เขากลัวไม่รู้เขาเกรงกลัวอะไรนะครับ เพราะวันที่สิบเอ็ดตอนเย็นก็ตำรวจเขาก็มันเฝ้าเลยนะครับนะครับหัวหน้าตำรวจมานั่งเฝ้าเลยนะครับ นะวันที่สิบเอ็ดนะหัวหน้าตำรวจมานั่งเฝ้าเลยนะครับอย่าลืมมันกดไลค์ด้วยนะครับนะเออนะครับหัวหน้าตำรวจเขามานั่งเฝ้าเลย นะครับ นะครับคุณชุติพรชาแนลนะครับสนมหมอยหอมมาเราไม่ก็เอ่อไม่ฆ่ากามนะครับเออเราไม่ฆ่ากาม เนี่ยแล้วมันก็จะรวมไปถึงวันที่เนี่ยก็เผาศพน้องด้วย นะครับ นะครับพิรุษนะครับหลังจากวันเผาศพน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วที่เขาคุยอะไรนะครับที่เผาศพน้องเสร็จนะครับ <coughs> นักข่าวอยู่แถวนั้นนะครับเขาก็ยืนเฝ้าอยู่แถวนั้นน่ะนะครับถามว่านักข่าวเขายืนเฝ้าอยู่แถวนั้นหรือว่าจำเลยอยู่แถวนั้นมันไม่ใช่นะครับ <coughs> นักข่าวเขาเฝ้าจำเลย นะครับเพราะเขารู้กันมาแล้วลับๆนะครับว่าเจ้าหน้าที่นะเขาสงสัยคนนี้แล้ว นะครับนักข่าวเขารู้นะครับ นะครับเขาเห็นจำเลยไม่ไปนะครับจำเลยก็นะครับจำเลยไม่ไปนักข่าวก็ไม่ไปอ่ะนะครับในเมื่อนักข่าวไม่นักจำเลยเห็นนักข่าวไม่ไปจำเลยก็ไม่ไปจำเลยก็นั่งเฝ้าอ่ะต่างคนอ่ะต่างรอนะครับเออนะครับต่างคนก็ต่างรอแต่นักข่าวเขารู้ไงแต่จำเลยไม่รู้ตัวนะครับว่านักข่าวเขารู้มาจากเจ้าหน้าที่แล้วนะครับว่าสงสัยคนนี้จับตาดูให้ดีนะครับจับตาดูทุกกระเบียดนิ้วนะครับจับตาดูทุกกระเบียดในการจับตาดูจำเลยทุกกระเบียดนิ้วแหละทุกวินาทีนี่แหละนะครับมันกลับกลายเป็นพลิกผันนะครับให้นะครับ เอฟ ซี สายบุญนะครับเข้ามาสงสาร นะครับเข้ามาสงสารเพราะอย่างนี้แหละเหตุเขาเรียกว่าถ้าเป็นอย่างเราเขาเรียกว่า คนนะครับ อย่าง เอฟ ซี ของเขาเนี่ย ไม่ค่อยไม่ค่อยสังเกตนะครับไม่ค่อยสังเกตหรือว่าไม่ค่อยสงสัยนะครับเป็นคนที่นะครับไม่ค่อยสังเกตอะไรนะครับ ว่าอะไรสิ่งผิดปกติหรือไม่ผิดปกติเนี่ยนะครับ เอฟ ซี เขาไม่ใส่ใจเรื่องนี้นะครับเออเขาก็เกิดความสงสารอย่างเดียวนะครับเห็นไหมล่ะเออนะครับพอนั้นพอหลังจากนั้นนะครับจำเลยมันก็จับจุดได้นี่นะครับเออมันก็จับจุด เอฟ ซี มันได้นะครับมันก็ยิ่งทำตัวให้สงสารเพิ่มขึ้นไปอีก นะครับเออ นะครับพอโดนตำรวจเข้าไปตรวจค้นนะครับเออมันก็บอกว่าโดนกลั่นแกล้งเออนั่นแหละโดนกลั่นแกล้งเออเมียจำเลยก็บอกว่าได้ข่าวมาว่านะครับเออเขาจะให้เรานะครับสี่ข้อนะครับเออจะต้องเป็นคนร้ายจะต้องอะไรเมื่อก่อนนะครับจำเลยผู้หญิงเขาเคยออกมาพูดไว้ นะครับเออจำเลยผู้หญิงเคยเอาออกมาพูดไว้นะครับ เออนั่นก็หาว่าเขาปักไว้แล้วนะครับปักหลักจะเอาคนนี้แหละมันไม่ใช่ปักหลักเอาคนนี้นะครับนะเห็นไหม เอฟ ซี เขาไม่รู้นะครับเออจะปักหลักก็คือเจ้าหน้าที่สงสัยตำรวจเขาสงสัยคนนี้ นะครับมันก็ถูกแล้วเนี่ยครับนะเออไม่ปักหลักคนนี้มันไม่ไม่ได้นะครับนะเพราะตัวเองนะกับพฤติกรรมของตัวเองวันที่สิบเอ็ดนะมันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ นะ